เช็ดรองเท้าจักรยานเสือหมอบทุกครั้งหลังปั่น จำเป็นไหม คำตอบคือแล้วแต่คุณนะครับ <laughs> สำหรับผมก็คือจำเป็นนะครับ เพราะว่าผมต้องการใส่นะครับรองเท้าที่มันใหม่เสมอนะครับ ก่อนเราไปปั่นเนี่ย ถ้าเรามองไปเห็นรองเท้าเราใหม่ๆเนี่ย แรงมันจะมีเลยครับ วัดมันจะมาเลยครับผมนะครับ วัดมันจะมาเองนะครับ รองเท้าเขื่อๆเนี่ย มองไปแล้วก็เหนื่อยหน่ายใจนะครับ วัดตกเลยฮะ ผมเช็ดหมดนะฮะเนี่ยเช็ดข้างนอกนะครับ ข้างในนี่เดี๋ยวไปผึ่งลมผึ่งแดดนะ ผึ่งแดดอย่าเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะกรอบนะ แล้วก็เนี่ยคลีสเคิร์เนี่ยผมเช็ดหมดนะทุกซอกทุกมุมให้มันสะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับ เช็ดหมดนะครับ เนี่ย อันนี้คือมีมือเดียวมันเลยเช็ดลำบากถ่ายให้ดูเฉยอยากถ่ายให้ดูเฉยว่าผมเช็ดนะฮะแต่ผมวางกล้องแล้วผมผมจะเช็ดอย่างเอี่ยมเลยฮะ เอี่ยมแบบว่าจูบได้เลยนะครับ โอเค อย่าลืมเช็ดรองเท้ากันนะครับ คุณเช็ดรองเท้าครั้งล่าสุด เมื่อไหร่